สวัสดีครับ อยู่กับNUENG ZEED นะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดู แตงโมที่มีต้นที่มี ต้นนะครับลำต้นเป็นฟักทอง นี่ฟักทองอย่างเห็นนะครับแล้วก็ นี่ก็เป็นแตงโมครับ มันเป็นสูตรของ เกาหลีแต่ว่า ผมไปศึกษาดูแล้วอิสราเอลเขาก็ทำแบบนี้นะครับนี่ โต มันเป็น ยอดฟักทองเอ้ยยอดแตงโม แล้วก็มาเสียบต้น ฟักทองนะครับนี่ดูใบนี้ก็รู้ครับ ว่าเป็นของจริงครับนี่ อันนี้ดู อันนี้เป็น ช่วงนี้กำลังแต่งครับเดี๋ยวมาแต่งให้ดู ช่วงนี้เฒ่าแก่ให้มาแต่ง ต้นแตงโมแล้ว ใบนี้ก็เด็ดทิ้งครับ ต้นนี้ยังไม่ได้แต่งครับมันมายังไม่ถึง นี่เป็นใบ นี่เห็นไหมติดตาตรงนี้ ติดนี่ ติดเฉียง ต้นนี้ก็เป็นแตงโมอันนี้เป็น โคนต้นนี่เป็นฟักทองผมก็มีสองต้นอยู่ในต้นเดียวกันโอ้โหสุดยอดเลย ก็จะเป็นแบบนี้หมดเฮานะครับทุกคน ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ จะนำความรู้มาให้ทุกคนได้ฟัง โอเค